ก็ขอใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะ เพื่อได้ทำความเข้าใจ แล้วก็ได้เป็น บุญกุศลกับคุณยายอัมพรด้วย ที่จากพวกเราไป ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะ เมื่อวานยังเห็นหน้ากัน เมื่อวานยังได้พูดได้คุยกัน แต่ว่าวันนี้ก็จากกัน การจากกันที่แบบ จากเป็นไปโน่นมานี่ ยังได้พบกัน แต่ว่าการจากตาย ชาตินี้ก็คงไม่ได้พบกันอีกแล้ว ชาติหน้าก็ไม่รู้จะได้พบกันหรือเปล่า ชีวิตของพวกเราเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรประมาท เวลาที่เราอยู่ด้วยกัน เวลาที่เรามีโอกาสทำดี หรือว่าทำอะไรที่มีคุณค่า จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าสมมติว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต เหมือนคุณยายอ่ำ เมื่อวานก็ยังอยู่ แต่ว่าวันนี้ก็จากพวกเราไป ถ้าเราไม่ได้เตรียมบุญหรือว่าไม่ได้มีธรรมะ ไม่มีที่พึ่ง ก็ไม่รู้เราจะไปสู่สุคติหรือจะไปสู่ทุคติ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แบบ น่าเป็นห่วงมาก ในดวงจิตวิญญาณในดวงจิตดวงวิญญาณในวัฏสงสาร ที่เราต้องเวียนว่ายตายเกิด ฉะนั้นวันนี้เราได้ฟังธรรมนะ อาจารย์ก็จะเอาธรรมะคำสอน พุทธเจ้าได้มาพูดได้มากล่าวตามสมควร และส่วนหนึ่งที่เราจะได้เห็นธรรม ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้บรรลุธรรม เราก็จะได้พิจารณาธรรม ร่างอันไร้วิญญาณของคุณยายอัมพร ที่อยู่ใกล้ๆพวกเรา ที่เราเห็น อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณา การที่เราจะสามารถที่จะเข้าถึงธรรมหรือว่าสามารถที่จะปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นได้ เราจะต้องเห็นความจริงให้ได้ ก่อนที่เราจะเห็นความจริงเราก็ต้องรู้จัก รู้จักว่าชีวิตนี้เป็นยังไง แล้วในร่างกายสังขารเรานี่ เป็นอะไร อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณานะ ชีวิตเราทั้งหลายเนี่ย เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ ในความไม่เที่ยงในความทุกข์ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ และในร่างกายสังขารของเรานี่ ที่ว่าเป็นของเรานะ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงไป ว่ากันว่าธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าประชุมกันเข้า พอหมดลมไฟก็ดับ น้ำก็ไหลออก ดินก็คืนสู่ดิน ร่างกายที่หมดลม ลมหายใจสิ้นไป ธาตุไฟในร่างกายมันก็ดับ ร่างกายก็เย็น น้ำที่อยู่ในร่างกายมันก็เริ่มเน่าเริ่มไหลออกมา ตามธรรมชาติ จากนั้นธาตุดินที่เหลือเป็นกระดูก ถ้าเราเอาไปเผาก็เหลือเถ้าเหลือถ่าน ก็ไปแบบเป็นดินเป็นอะไรไป คืนสู่ธรรมชาติ จากที่ว่าเคยมีอำนาจ หรือว่ามีตำแหน่งมีเกียรติมียศสูงสุด ก็คืนสู่ดินคืนสู่ธรรมชาติ จะสูงส่งขนาดไหน ก็ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติ อันนี้มีมาตั้งแต่ ยุคไหนสมัยไหนแล้วจะเป็นใครก็แล้วแต่ จะมีเงินทองจะร่ำจะรวยมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้าน พอเราสิ้นลมหายใจ ที่ว่าเป็นของเราก็ไม่ใช่ของเรา คนที่เรารัก หรือว่าคนที่รักเรา จะดีขนาดไหน จะสำคัญขนาดไหน แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องจากกัน ถึงจะเสียใจก็ไม่สามารถที่จะเอาชีวิตคืนมาได้ ถึงแม้ว่าจะเสียดายก็ต้องยอมรับ ในความพลัดพรากจากกัน จะร่ำจะรวยเงินทองก็กลายเป็นของคนอื่นไป ไม่สามารถเอาอะไรไปได้ ฉะนั้นอะไรต่างๆที่เรามีที่เราเป็น พอถึงวันสุดท้ายของชีวิตที่เราต้องจากโลกนี้ เราก็จะเอาสิ่งเหล่านั้นไปไม่ได้ นอกจากเราจะ เอาอำนาจเอาหน้าที่เอาตำแหน่ง มาสร้างคุณงามความดีเอาทรัพย์ที่เรามี มาสร้างคุณค่า จากทรัพย์ภายนอก ให้เป็นทรัพย์ภายใน ทำอะไรที่แบบให้เกิดบุญเกิดประโยชน์ แล้วเราก็ต้องเอาร่างกายของเรานี่ มาพิจารณา ให้เราได้เข้าใจในความจริงของชีวิต ว่าจริงๆแล้วที่ว่าของเรามันไม่ใช่ของเรา มันก็เปลี่ยนแปลงไป จากเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นผู้ใหญ่ จนร่างกายทรุดโทรมเป็นโรคเป็นภัยจนแก่จนเฒ่า สุดท้ายก็ตาย จากโลกนี้ไป จิตใจเราก็ต้องเห็นความจริงนั่นแหละ ว่าจิตใจเรานี่ก็ยังมีกิเลส ถึงแม้ว่าจะมีความสุขทางกาย แต่ถ้าเราไม่มีธรรมะ มีความโลภที่มันแบบทำให้เราต้องดิ้นรน แสวงหากอบโกย คดโกงหรือว่าทำอะไรที่ไม่ดี มีความโกรธที่ไม่พออกพอใจเกิดความเกลียด เกิดความอาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยาน้อยอกน้อยใจ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราไม่รู้จักปล่อยจักวางไม่รู้จักลดจักละ เราก็จะทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ไปอีก ถ้าเรายังหลงถึง ถ้าเรายังยึดมั่นถือมั่น ว่านั่นคือทรัพย์เรา ว่านั่นคือของเรา ปุตตามัตถิธนังมัตถิอิติภาโรวิหัญญติ อัตหิอัตโนนัตถิกุโตปุตตากุโตทานัง คนพาลเหมือนกับคนโง่ ก็จะไปหลงว่านั่นคือทรัพย์เรานั่นคือบุตรเรา หรือว่านั่นคือพ่อคือแม่คือสิ่งของที่เรามี อันนี้ให้เราเข้าใจ ว่าเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย แม้แต่ตัวเราเนี่ย อัตหิอัตโนนัตถิกุโตปุตตากุโตทานัง แม้แต่ตัวของเราก็ไม่ใช่ของเรา ทรัพย์และบุตร สิ่งของที่เรามีหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราได้ที่เรามีนะจะเป็นของเราได้อย่างไรแม้แต่ตัวเรานี่ก็ไม่ใช่ของเรา อย่างคุณยายอำที่จากพวกเราไป เราก็เห็นความจริงว่าแต่ก่อนคุณยายก็มีถึงจะไม่ร่ำรวย แต่ว่าก็มีนะ มีกุฏิมีสิ่งของมีลูกมีหลาน แต่ว่าสุดท้ายวันนี้คุณยายจากไป ก็เอาสิ่งของที่มีไปไม่ได้ ลูกหลานก็ช่วยไม่ได้ แม้แต่ครูบาอาจารย์แม้แต่พวกเรา ที่ว่าผูกพันเกี่ยวข้อง อยากจะช่วยก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าชีวิต ก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย มีเกิดก็มีแก่มีเจ็บมีป่วยสุดท้าย ก็ตายจากกัน อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายวันนี้ฟังธรรม พิจารณาธรรม ให้เราเห็นเนี่ยความจริงที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย ว่าร่างกายนี่เมื่อวานนี้ยังมีลมหายใจยังพูดได้ยังคุยได้ แต่วันนี้ ร่างกายไม่มีลมหายใจแล้ว ก็รอที่จะเราจะได้ชาปนกิจคืนสู่ธรรมชาติ วันนี้เป็นวันของคุณยายอำ วันหนึ่งก็จะเป็นวันของเรา เพราะว่าเราเกิดมาเพื่อตาย พบเพื่อจาก ได้เพื่อพัดพราก แต่เราเกิดมาก่อนจะตายเราจะทำชีวิตของเรานี้อย่างไร ที่จะให้ได้ประโยชน์ ให้ได้คุณค่า หรือว่าให้ได้ที่พึ่ง ในการที่จะนำตนไปสู่ความสุขนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ จนถึงที่สุด ซึ่งเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่ปัจจุบันนี้ ชาตินี้เดี๋ยวนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่แน่นอน ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำไหม ในสิ่งที่เรามี ทรัพย์สมบัติก็ดีหน้าที่ตำแหน่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้เป็นอะไรที่แบบ ชัดเจนมาก แล้วก็เป็นสัจจะเป็นความจริง ที่เราทั้งหลายจะต้องจากกัน ไม่วันนี้ก็วันหน้า แต่เราจะจากด้วยดี ด้วยบุญด้วยกุศล จากด้วยความเข้าอกเข้าใจด้วยสติที่ไม่ประมาท ด้วยปัญญาที่เราสามารถที่จะเอาประโยชน์ หรือว่านำธรรมะไปสู่การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในกายนี้ในจิต ที่เราอาจจะมีความเศร้าหมองมีความขุ่นข้อง หรือว่ามีกิเลสตัณหานะ ให้มันลดให้มันละให้มันเบามันบาง ให้มันเหลือน้อยที่สุด คือให้เราได้ประโยชน์ให้มากที่สุด ฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่พวกเราจะได้พิจารณาธรรมนะ ในเวลาที่เหลืออยู่ของเราซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเหลืออีกกี่วัน ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้มากขนาดไหน โดยเฉพาะหลายคนที่เห็นความชัดเจน ของสังขารร่างกายที่มันเริ่มเสื่อม ที่มันเริ่มแก่หรือว่ามันแก่อยู่แล้ว มองไปข้างหน้าก็เห็นความตาย มองไปในจิตใจ เราก็ต้องพิจารณาละทีนี้ ว่าเรานี่แบบ มีที่พึ่งหรือยัง มากน้อยขนาดไหน มีธรรมะ มีสติ มีปัญญา ที่เราจะสามารถที่จะปลอดภัย ต้องปลอดภัยนะ ว่าเรานี่บวชมาขนาดนี้ปฏิบัติมาขนาดนี้ ถ้าเราแบบว่าไม่สามารถเอาประโยชน์ได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะปลอดภัยนี่ โอ้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่น่าสงสารมาก เพราะว่าเรานี่มีโอกาส เป็นพระก็ดีเป็นแม่ชีก็ดี เป็นผู้ที่ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมก็ดี เราอยู่กับศีลกับธรรม เราอยู่กับการประพฤติการปฏิบัติ ถ้าเราไม่ได้ประโยชน์ก็เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วง เพราะว่าชีวิตเราก็เหลือน้อยเข้าไปทุกที โอกาสที่เราจะได้ทำ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้มากขนาดไหน ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้องไม่ประมาท แล้วก็พิจารณา ในชีวิตของเรานี่ให้มากๆการที่เราจะเจริญในธรรมหรือว่าการที่เราจะเข้าใจในธรรมะนี่ เราต้องพิจารณาตนเองนี่ให้มาก คนอื่นก็อาจจะดู อาจจะพิจารณา แต่ว่าต้องน้อมเข้ามาใส่ตน เห็นเขาทำชั่วก็พิจารณาว่ามันไม่ดี มันมีโทษ เขาได้รับโทษ น้อมเข้ามาใส่ตนว่าเราจะไม่ทำชั่ว เราจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี เพื่อไม่ให้เราได้รับโทษ เห็นคนอื่นทำดีเห็นคนอื่นทำอะไรที่มีคุณค่า เราก็น้อมเข้ามาใส่ตนว่าแล้วเราล่ะ ทำดีขนาดไหนได้คุณค่าได้ประโยชน์ในชีวิตขนาดไหน เห็นคนที่เขาสามารถละได้ ปล่อยวางได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นได้ แล้วเราล่ะ ยังติดอยู่กับอะไร เรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องไร้สาระ เรายังติดเรายังคล้อง เรายังจะมาเหนื่อยมาเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นอีกหรือ อะไรที่มันแบบมีคุณค่าเวลาก็เหลือน้อยอะไรที่สำคัญ ที่เราจะต้องรีบ ที่เราจะต้องปฏิบัติ เพื่อที่จะให้เราได้ประโยชน์ให้มากที่สุดในเวลาที่เหลือน้อยที่สุดก็ได้ ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าคุณยาย พวกเราทั้งหลายก็ทำหน้าที่ของเรานะ ตั้งแต่เช้า วันนี้ก็ทั้งวันพระอาจารย์ ไปร่วมบุญวัดนาแกเสร็จไปกุดลม จนค่ำก็กลับมา แล้วเราก็ได้มาร่วมในการบำเพ็ญกุศล พวกเราเหมือนครอบครัวเดียวกัน ทุกอย่าง เราจะต้องช่วยเหลือกันดูแลกัน อย่าคิดว่าไม่ใช่ญาติเราไม่ใช่พ่อแม่เราไม่ใช่พี่น้องเราไม่ใช่ พวกเราอยู่ที่นี่เนี่ยเหมือนเราเป็นเป็นญาติกัน เหมือนเราเป็นพ่อเหมือนเราเป็นแม่ เหมือนเราเป็นพี่น้อง ถึงจะไม่ใช่ทางสายเลือด แต่ว่าทางสายบุญ ทางสายธรรม หรือว่าย้อนกลับไปในอดีตชาติก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันบ้าง แต่ว่าปัจจุบันนี้นี่ เราได้อยู่ร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมี ฉะนั้นเราเป็นผู้มีบุญนะ ที่เรามีโอกาสได้มาทำบุญร่วมกัน แล้วเราก็เป็นผู้มีธรรม ที่เราจะเอาธรรมะ มาใช้กับตนเองหรือว่าปฏิบัติกับคนอื่น อย่างถูกต้องดีงามอย่างเหมาะสม ให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ ในการเป็นอยู่ร่วมกันของพวกเรา พวกเราเป็นเจ้าภาพกันทุกคน ที่เราจะต้องช่วยเหลือกันดูแล อะไรๆทุกอย่าง เพื่อให้เป็นบุญกับตัวเราด้วยและก็เป็นบุญให้คุณยายอัมพร ที่จากพวกเราไปถ้าดวงวิญญาณคุณยายอยู่ตรงนี้ ก็คงจะมีความรู้สึกดีนะ เห็นครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้า งานศพงานบำเพ็ญกุศลจะมีพระเป็นร้อยสองร้อยรูปเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะมีได้ง่ายๆอันนี้เป็นความแบบ จะเรียกว่าบุญจัดสรร เวลามัน มันเป็นส่วนที่แบบ ทำให้เราได้การพัดพราก หรือว่าการตายเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับ แล้วเราก็ทำหน้าที่ของเรา ในการที่จะดูแลกัน คิดว่าเป็นบุญของคุณยาย ที่มีพระคุณเจ้า ได้มาบำเพ็ญกุศลเป็นจำนวนมากคุณยายคุณแม่ชี ซึ่งถือว่าเป็นผู้ร่วมสุขร่วมทุกข์อยู่ด้วยกันมา หลายสิ่งหลายอย่างก็อโหสิกรรมไม่ให้เป็นกรรมเป็นเวรต่อกัน หลายสิ่งหลายอย่างก็เป็นบุญเป็นกุศลที่เราจะแสดงออกถึงความผูกพันส่งบุญส่งกุศล ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยคุณยายจะได้รับไม่ได้รับอันนั้นเราไม่รู้แต่เราเนี่ยได้รับรู้ในการเป็นอยู่ร่วมกันในการแสดงออกต่อกันจนถึงวาระสุดท้าย ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลอันใดที่พวกเราปฏิบัติ ขอส่งถึงดวงวิญญาณของคุณยายอัมพรสวนหม่อน ขอคุณยายได้รับรู้อนุโมทนาในบุญในกุศลหากมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์หากมีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบุญนี้ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คุณยายได้เจริญในธรรมจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพาน และขอพวกเราทั้งหลาย ได้พิจารณาธรรม ความตายเนี่ยเป็นธรรมที่เราจะต้องพิจารณา เป็นกรรมฐานมรณานุสติ การระลึกถึงความตายเป็นทางที่จะนำเราไปสู่ความไม่ตาย ในการที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ตายก่อนตายสามารถที่จะปล่อยวางได้ในการเกิดการแก่การเจ็บการตาย เราก็อาจจะสามารถเข้าถึงธรรมเจริญในธรรม ซึ่งจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ